รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดทำไมมันเงียบจัง
ได้บ้างไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ อ้าวป้าเบียบ วันนี้ขายของดีไหม
เอา ทำไมปากเสียแต่เช้าอย่างนี้ล่ะ
ปากเสียอะไรผมก็ถามว่าป้าล่ะขายของดีไหม
ก็ถ้าของมันไม่ดีแล้วฉันจะเอามาขายไหมล่ะ
ไม่คือฉันสงสัยว่าคนเนี่ยมันเงียบๆอย่างเงี้ยเลยถามป้าว่าขายดีไหมล่ะของอ่ะ
มันเงียบแล้วมันจะขายดีไหมจ๊ะ
พูดอย่างเนี้ยออกมาต่อยกันไหม
ผมพอแล้วนะใจเย็นๆสิ
ถามดีๆเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย ได้ดิยอด
ขอโทษจ้ะไม่มีอะไรจ้ะ
ไอ้หนู คนไปไหนหมดเนี่ย
อ้าว แล้วที่ยืนอยู่นี่ไม่ใช่คนหรือไงล่ะ
ผม เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าเราเป็นใคร
เดี๋ยวฉันถามเลย
ทำไมตลาดมันดูเงียบๆคนเขาไปไหนกันหมด
ก็ถามให้มันถูก
แน่ ไม่ต้องเอามา
เขาไปดูของศักดิ์สิทธิ์กัน
ก็ถามเหมือนกัน
ของศักดิ์สิทธิ์
ยอดอาคมทำไมไม่ตามหลวงตาไป
คือเราสงสัยครับหลวงตาว่า มันมีเงียบๆที่ตลาดเนี่ยครับสรุปแล้ว เขาไปดูของศักดิ์สิทธิ์กันครับ
ของศักดิ์สิทธิ์
ครับ
รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 26 27 และครั้งล่าสุดครั้งที่ 29 สาขาละครส่งเสริมเยาวชนดีเด่น
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใคร ที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
ไอ้ยอด
เห็นอย่างที่ฉันเห็นใช่ไหมอาคม
หนังสือพิมพ์เนี่ยเมื่อเช้าก็ยังไม่ได้อ่านเลยอะ
ใช่น่าจะเป็นฉบับวันนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไร
ของไงที่วางอยู่บนหนังสือพิมพ์
ชัดอะ
แขน
ยอดหลวงตา
เจริญพรโยม มุงดูอะไรกัน
ฉันกำลังดึงต้นไม้ที่มันตายทิ้งอ่ะดึงไปดึงมาก็เจอรากไม้ที่หน้าตาคล้ายฤาษีเนี่ยจ้ะ อันเนี้ยจ้ะหลวงตา
สงสัยจะเป็นรากไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาให้โชคให้ลาภพวกเราแน่ๆเลย
เจริญพรโยมอาตมาว่าดูกันให้ดีๆนะ คงจะไม่ใช่รากไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก
ขอฉันดูหน่อย
ได้ ดูซะ
ไอ้ยอด อะไรทำอะไร
ถูกต้องไงขอดูหน่อยนี่ไงป้าหน่อย ดูซะสิ หรือไม่พอ นานิด อันนี้นานิด จะดูนิดหรือจะดูหน่อย
เฮ้ยไอ้ยอด ตลกเหรอวะฉันสองคนไม่ตลกแกแล้วเว้ย ลงไปจะดูรากไม้
อ้าว นิดหน่อยพักผ่อนลูก ป้าหน่อยแค่กีตาร์ครับ ถ้าเกิดไม่หลบล่ะมีปัญหาเปล่าวะ
ไอ้ยอด
เมื่อไหร่ก็ได้เลยเจ๊ง
ยอดลงต
ยอด กลับมา
อุ๊ย
ดี เรื่องนี้ถึงหูเสียโชคแน่
พี่คุยกับใครอะ
คุยคนเดียว
เขาคุยคนเดียว
กูรู้แล้ว
นี่จะเสีย
โอ้โห ช่างสง่างามจังเลย ป้าคิดถูกแล้วที่ขายให้ฉันก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกก็กะว่าเอาไปทนุบำรุงรักษารากนี้เพื่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้กราบไหว้ จัดไป อ่ะรับไปรับไป
เป็นไง ฉันบอกแล้วไงว่ารากไม้เนี่ยให้โชคป้าเห็นไหมตั้ง 3,000
ขอบใจจะเสีย ถ้างั้นก็ตามสบายแล้วนะจ๊ะ
ไปดูแลลูกหลานไป
เสียครับ เราจะทำไงต่อดีกับรากไม้นี่ฮะเสีย
ทำยังไงต่อแล้ว ขอเสียคิดก่อน ตอนนี้มันหน้าร้อนทุกคนก็รู้แล้วเวลาหน้าร้อนเป็นไงทุกคนก็ต้องเจ็บป่วย เดี๋ยวเสียรักษาให้เอง
เสียจะเป็นหมอเหรอครับ
เป็นยิ่งกว่าหมออีกว่าแต่เจ๋ง
ครับ
มีลูกอมไหม
ทำไมอ่ะ
ให้นี่เขาอมหน่อยสิ
โอ้ยเสีย
ตอนโหโหยนี่ดันมาก